อร่อยรอบวัดวันนี้นำคุณผู้ชมมาที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือบ้านสองแควบายโกเหลียงรังสิตที่ร่ำลือกันทั่วเมืองพิษณุโลกว่าอร่อยยิ่งนักก็เลยต้องมาลองให้รู้กันไปเลยว่าจะจริงหรือเปล่าไม่รอช้าสิครับไปลุยกันเลย
ช่วงอร่อยรอบวัดนะครับวันนี้เราอยู่ที่ก๋วยเตี๋ยวเรือบ้านสองแคว
ครับผม
นะครับอยู่ในเมืองพิษณุโลกเลย
โอ้โหชื่นใจมากเลยวันนี้หนุ่มพามาก๋วยเตี๋ยวเรือ
พี่แท่งชอบ ยังไม่ได้ทานเลยใจเย็นๆอย่าพึ่ง
คือ บอกเลย
ฮะ
ถ้าจะต้องเลือกอาหารหนึ่งอย่างที่จะอยู่ไปทั้งชีวิตเนี่ย
เฮ้ย
ขอกินก๋วยเตี๋ยว
จริงเหรอพี่
จริงครับ
แคบหมูนิดนึง
สุดยอดนี่เอ้านี่มาแล้วแคบหมูนี่ต้องมี
วันนี้นะฮะเราอยู่กับเจ้าของร้านนะครับพี่ปลาสวัสดีครับผม
พี่ปลาสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดี
พี่ปลาร้านเรามีความเป็นมายังไงฮะก๋วยเตี๋ยวเรือ
เปิดมากี่ปีฮะก๋วยเตี๋ยว
ตั้งแต่ปี38ค่ะ
โอ้ก็เกือบ30 ปี
ค่ะ
65 66 67 68 30 ปีอีก 3 ปีนะฮะตอนนี้27
ค่ะ
ปี
ที่ร้านเรามีอะไรบ้างฮะนอกจากก๋วยเตี๋ยวเรือ
ก็จะมีอาหาร
แคบหมู
อันนั้นเรารู้แล้ว
<laughs> ก็จะมี อาหารจานเดียวอะค่ะก็จะมีพวกกะเพรากะเพราเนื้อเปื่อยกะเพราหมูตุ๋น
อืม
โอ้
กะเพราเนื้อสด
ครับ
แล้วก็กะเพราหมูหมักกุ้งปลาหมึกอะไรอย่างนี้แล้วก็หมูกรอบ
กะเพราเนื้อเปื่อยกะเพราเนื้อตุ๋นมันไม่เหมือนกันเนาะ
ค่ะแล้วก็กะเพราหมูกรอบไม่เหมือนค่ะหมูก็คือหมูเนื้อ
เขาบอกว่ากะเพราที่นี่ก็อร่อย
หมูเป็นซี่โครงหมูเนื้อก็จะเป็นพวกเนื้อพวกเนื้อเปื่อยคือจะเป็นน่องลายแล้วก็เอ็นแก้ว
ชามแรกสั่งอะไรดี
ชามแรกเหรอคะอารมณ์เนื้อไหม
เปิดเลย
เกาเหลาชอบเกาเหลาอ่ะ
เอาเนี่ยอยากกินก๋วยเตี๋ยวเนี่ย
เขาชอบเกาเหลา
เอาโอเคได้เอาเส้นอะไรดีเอาก๋วยเตี๋ยวเอาเกาเหลา
ถ้าเป็นน้ำก๋วยเตี๋ยว เกาเหลาข้าวเปล่า
โอเคค่ะเอา
ของหนุ่ม
เอาทุกอย่างรวม
เกาเหลารวมเนื้อค่ะ
ทุกอย่างรวม
ค่ะ
มีอะไรใส่มาให้หมดเลยนะฮะเข้มๆข้นๆน้ำตก
แล้วของพี่
เส้นหมี่ขาว น้ำหมูทุกอย่าง
อ่ะ
ได้เลย
น้ำตก
ค่ะ
โอ้โหมันก็สั่งเส้นหมี่น้ำตกทุกอย่างจบแล้ว
คือหนุ่มอ่ะพอใจจะสั่งแบบนี้ไงป่าแท้งมีไรป่ะ <laughs> นักเลงแบบเรามันต้องสั่งให้ยากเข้าไว้เข้าใจป่ะเฮ้ยชอบขัดจริงเว้ย <laughs> ไปชิมเลยดีกว่านะจะได้หายโมโห
อ๋อตรงนี้เลยโอ้โห
โอ้โห มาแล้วนะ
ไม่ใช่แค่ก๋วยเตี๋ยวนะพี่หนุ่ม
อุ้ยข้าวก็น่าทานมากท่านผู้ชมดูดินะฮะ
ให้ดูนี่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 
เอาละเอาละเอาละ
บายๆอย่างนี้
ไม่รอช้าโอ้โหหน้าตาน่ารับประทานมาก
โอ้โหดูน้ำดูน้ำ
นี่ผมชิมให้ดูแล้วหมูดูดิหมูสดเขาน่ากินมากอ่ะท่านผู้ชม ชิ้นใหญ่ๆชิ้นใหญ่ๆอย่างนี้นี่ฮะ ชิ้นใหญ่มากนะครับวัตถุดิบนี่คุณภาพเลย
ดูพี่นุ่มเป็นไงพี่ ชอบใช่ไหม
สมชื่อโกเหลียงเมื่อกี้พี่ทหารเข้าไปใช่ไหม
ไปแล้วเรียบร้อย
ไปแล้ว
นักเลงอย่างเราจะไปกลัวทำไมล่ะทหารพี่หนุ่มอีเถอะเอ็นดูพี่เขาจริงๆจะอร่อยยังนี่ต้องเกรงใจชาวบ้านเขา <laughs>
อร่อยท่านผู้ชม
น้ำอร่อยใช่ไหม
อร่อยไม่ต้องปรุงพี่แท่ง
เสน่ห์คืออะไรหนุ่มกินแล้ว
สำหรับหนุ่มไม่ต้องปรุง สำหรับหนุ่มเนี่ยน้ำเข้มข้นนะครับ
ใช่ครับมี
ค่ะค่ะเนื้อนี่คือจะแบบ
อันนี้มีเนื้ออะไรฮะ
อันนี้เนื้อสดค่ะ
เนื้อสดนะครับ
เนื้อจะเป็นเมนูที่ขายดีที่สุดค่ะ
ผมไม่ค่อยทานเนื้อขอโทษที
อันนี้ พี่เนื้อ เอ็นเหรอ
เอ็นแก้วค่ะ
เอ็นแก้ว
ค่ะ
นะฮะลูกชิ้น
ค่ะ
นะครับ
แล้วก็เนื้อลาย
เนื้อลายมีตับด้วย
ใช่ค่ะ
นี่ครบ
แล้วก็มีสบายนาง
ขอบคุณครับโอเลี้ยงครับพี่แท่งครับ
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เชิญเลยครับ
ผมขอ
อันนี้ชามะนาวนะฮะโอ้โหชงแบบ
ค่ะ
ให้แบบว่าเต็มที่อ่ะล้นขึ้นมาบนฝาเลยท่านผู้ชมดูดิโหร้านนี้
ค่ะเพราะทำเองค่ะ
นะฮะทำเอง
ทำเองค่ะ
นะครับ นี่ฮะลองชิมนะฮะชามะนาวโกเหลียง ชามะนาวก็อร่อยนะครับกลิ่นชานะฮะกลิ่นมะนาว ปะ เตะจมูก มาเฮ้ย ไม่คุยกันเลยเหรอ พี่แท่งไม่คุยกับพี่ปาอะไรบ้างเหรอ
ป๋านะป๋ากินไม่ยั้งไม่สนใจใครไม่คุยกับใครเลยนะพอเจอของอร่อยนี่ก็ลืมหมดอ่ะดูสิคุณผู้ชมแค่นี้ก็บอกได้แล้วว่าป๋าอร่อยแค่ไหนป๋าคุยกันหน่อยครับป๋าใจเย็นๆก่อนครับป๋าเดี๋ยวป๋าเดี๋ยวก่อน
โอ้โหเจอก๋วยเตี๋ยวชื่นใจอร่อย
อ๋อ
นี่นะพี่หนุ่มนะ
ฮะ
นี่ต้องเอาข้าวลงไปเนี่ยอย่างนี้เอาข้าวลงไปอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
เหรอเกาเหลาต้องกินอย่างนั้น อุ้ย
เดี๋ยวดู
อืม
สุดยอด
สูตรเด็ดของร้านเราคืออะไรฮะก๋วยเตี๋ยวเรือโกเหลียง
น่าจะเป็นน้ำซุป
เนาะวิธีทำน้ำซุปของทางร้านนะฮะบ้านสองแคว
ทำยังไงเว้ย
ค่ะ
ทำไงพี่
ถ้าเป็นน้ำซุปเนื้อเราก็จะเอาเนื้อลงไปต้มเลยไอ้พวก
ครับ
เอาเนื้อลงไปต้มเลยเนาะเอาเนื้อส่วนไหนเอ็น
เนื้อตุ๋นเอ็นตุ๋น น่องลายกับเอ็นแก้วลงไปต้ม
ลงไปต้มตั้งแต่ตี
ใช่
5เลยแล้วใส่เครื่องเทศเข้าไป
ใช่ ใช่
ที่สำคัญอีกอย่างก็คือเป็นวัตถุดิบนะ
ค่ะใช่แล้วค่ะก็ไปเอาตลาดก็ซื้อสดทุกวันนะ
ของพี่ปลาที่แบบว่า หมูหมักเขาเนี่ยดูดิ
ไม่แต่ทำไมเนื้อมันถึงเปื่อยจริงๆมันถึง
ใช่ค่ะ
ฮะ
แบบนิ่มแบบ
ก็ตุ๋น <laughs> นาน
ตุ๋นนานใช่ไหม
<laughs> เพราะว่าเอาออกจากหม้อแล้วก็มาตุ๋นอีกทีหนึ่ง
บางที่อ่ะมันก็ยังมีมันยังต้องเคี้ยวอ่ะ
อ่า
แต่ร้านนี้ไม่ต้องเคี้ยวนะครับ คือใช้เพดานบนเพดานล่างเนี่ย ฟันไม่ต้องใช้เลยนะ
ละลายในปาก
อืม
ครับก็บดอย่างเงี้ยแค่นั้นมันก็ไปเลยอ่ะ
อืม
หมูก็เหมือนกันนะหมูก็นุ่มแบบนั้น
ค่ะ
นะฮะ
นะฮะแนะนำนิดหนึ่งอันนี้เป็นกะเพรา
ค่ะกะเพราเนื้อเปื่อย
เนื้อเปื่อย
ค่ะอันนี้กะเพราหมูตุ๋น
นะฮะกะเพราหมูตุ๋นนะท่านผู้ชม
อยากลองนะฮะหมูตุ๋นกะเพราเนื้อตุ๋น
อร่อย
นะ
นั่งเข้มข้น
ค่ะ
แสดงว่ารสชาติพริกนะฮะ
ไม่ผิดหวังนะผู้ชม
โอ้ยอร่อยมาก
เป็นกะเพราที่แบบจานเดียวที่แบบ จบเลยเหมือนกันนี่
เมนูขายดีค่ะสองอย่าง
โอ้โหไม่น่าเชื่อนะมาเจอกะเพรา
มีความจี๊ดจ๊าดจัดจ้าน
อร่อย
ไหนพี่หนุ่มเอากะเพราหมูมาหน่อยดิ
หมูอร่อยเลย
ตักให้หน่อยตักหน่อยนี่โชคดีไหมกินได้สองอย่าง เนื้อก็ได้หมูก็ได้เอาใบกะเพราด้วยดิใบกะเพราด้วย
จัดให้
เอาใบกะเพราด้วย
แหม เดี๋ยวสั่งใหม่ได้
ไข่ดาวไข่ดาว
เอาไข่ปะ
เอาสิ
ไข่แดงไหมฮะ
เอาทั้งใบนั่นแหละ
ไม่เหลือให้เราเลย เอาไปทั้งจานเลยปะ
ไม่ <laughs> ไม่หนุ่มอันนี้ไปหนุ่มอันนี้ไปอันนี้มันสุกแล้ว
อ๋อชอบกินแบบว่าไม่สุก
แบบไม่สุกไม่สุกไม่สุก
ชอบเจาะไข่แดงว่างั้นนี่
เอ็นดูพี่เขาสองคนจริงๆนะครับเนี่ยป๋านะป๋ากินทีนี่ไม่เผื่อแผ่พี่หนุ่มเขาบ้างเลยนะพี่หนุ่มนี่ก็แหมรักป๋าก็ให้หมดเลยแบบว่าเสียสละเวอร์โอ้ยจีนจ้าจีนฟินแบบรุ่นใหญ่
สุดยอด
แต่ตรงกระดูกอ่อน
อร่อย
สุดยอดพี่ปาอร่อยแน่นอนบอกเลยนะครับสุดยอด
กลับมาซ้ำกลับมาซ้ำ
ขออนุญาตนะฮะ
ค่ะ
พี่ปาอุ๊ยกะเพราก็อร่อย
การันตี confirm เน้นๆกันไปเลยนะครับว่าอร่อยจริงจังมากโอ้โหกับร้านก๋วยเตี๋ยวเรือบ้านสองแคว by โกเหลียงรังสิตมาพิษณุโลกก็ตามมาชิมกันได้เลยจ้า
โอ้เป็นยังไงบ้างครับวันนี้วัดนางพญาพิษณุโลก
โอ้โห ครับ เล็กๆแต่ประทับใจ
ครับผม
นะฮะเรื่องราวยิ่งใหญ่เหลือเกิน
ยิ่งใหญ่ในตำนานยิ่งใหญ่ในเรื่องราวของวัตถุมงคล
ก็ ฮะ ครับ
นะฮะที่เป็นถึงเบญจภาคีของวัตถุมงคลไทยเลย
ฮะ
วันนี้รายการของเราหมดเวลาแล้วนะครับเราลากันจากพิษณุโลกเลย
ฮะ
พบกับศักดิ์สิทธิ์คงกระพันได้ทุกวันเสาร์บ่ายโมงตรงทางช่อง 9 กดหมายเลข 30 นะครับ
ครับ
พบกันใหม่วันเสาร์หน้าวันนี้ศักดิ์สิทธิ์คงกระพันลาไปก่อนสวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ